กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเรื่อง Snow White นะครับผมหนังดิสนีย์เรื่องใหม่นะครับที่พยายามจะยัดเยียดความเท่าเทียมให้กับผู้บริโภคซะเหลือเกินนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับชมด้วยตาตัวเองก็ จะไปตัดสินอะไรเขาก็ยังไม่ได้นะก็อย่างที่เราได้เห็นกันไปในภาพหลุดที่ปล่อยออกมาช่วงหนึ่งแหละฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้กลุ่มคนจังไรทั้ง 7 ที่มาแทนคนแคระทั้ง 7 นะแล้วก็การที่เอาน้องไรเชลเซตเลอร์นะเข้ามาเล่นในบทบาทสโนไวท์ซึ่ง character นางไม่ได้เหมาะกับบทสโนไวท์เลยอ่ะ รวมถึงเรื่องของความกวนส้นตีนของน้องเรเชลเซตเลอร์เองอ่ะซึ่งมันเป็นการสุมไฟให้กับแฟนแฟนสโนไวท์แฟนดิสนีย์รวมถึงคนที่ไม่ได้แฟนแต่เป็นคนดูทั่วๆไปอย่างผมก็ด้วย แต่ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนผมไหมนะ แต่ผมรู้สึกว่าการแสดงของน้องเรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะพอไปดูราเชลเซตเลอร์เล่นแล้วผมรู้สึกว่าน้องเล่นได้มีเสน่ห์มาก ผมขอตัดเรื่องการร้องเพลงของน้องออกไปก่อนนะ เพราะว่าผมไปดูพากย์ไทยผมไม่ได้ฟังเสียงร้องต้นฉบับของน้องเขาว่าเป็นยังไงอะนะแต่องค์รวมการแสดงของน้องเนี่ยผมรู้สึกชอบน้องนะ ถ้าตัดอคติออกไปตัดเรื่องของความกวนส้นตีนของน้องในชีวิตจริงออกไปนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงมึงต้องลืมด้วยว่าอีตัวละครเนี้ยคือตัวละครสโนไวท์เป็นเจ้าหญิงเฮี้ยส้นตีนอะไรก็ตามแต่ที่เป็นตัวละครใหม่ ถ้ามึงคิดอย่างเงี้ยมึงรู้สึกว่าน้องน่ารักและน้องเล่นได้มีเสน่ห์มาก ผมว่าน้องอ่ะน้องเรเชลเซตเลอร์เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้จริงๆนะ ถ้านับเฉพาะแค่เรื่องการแสดงนะ แต่มึงต้องไม่ใช่สโนไวท์มึงต้องไม่ใช่มูหลาน มึงต้องไม่ใช่เบล มึงต้องไม่ใช่ลาพันเซล มึงต้องไม่ใช่ออโรรามึงต้องไม่ใช่เจ้าหญิงดิสนีย์ตัวอื่น มึงต้องเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆมึงจะสามารถเป็นได้ แต่ตอนเนี้ยโอ้โหเฮียเอ้ยเป็นเฮียอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวละครที่มันมีอยู่แล้วอะในเรื่องอะมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งเว้ยที่เป็นซีนที่น้องสโนไวท์อะน้องเรเชลอะขี่ม้าตัวสีดำด้วยนะผมรู้สึกว่าซีนเนี้ยแม่งเป็นซีนที่เฮ้ย มึงใช่ว่ะมึงสามารถเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ได้มึงจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เวอร์ชั่นละตินที่เป็นขาบู๊ขาลุยได้ แต่ตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่า ในส่วนของบทของน้องนะมันดูแอบกักกักไม่ได้ติดเรื่องการแสดงนะพูดถึงเรื่องบทที่น้องเล่น มันเหมือนกับจะให้สโนไวท์ในเวอร์ชันนี้เป็นขาบู๊ขาลุยซะทีเดียวก็ไม่เชิงผมรู้สึกว่ามันมางึกมางักไงไม่รู้มันก็เหมือนกับ อ่ะมึงออกแนวกล้ากลัวๆไม่เชิงกล้าหาญซะทีเดียวเดี๋ยวมึงก็มีอารมณ์อ่อนโยนโอเคผมเข้าใจอ่อนโยนต่อคนที่อ่อนแอกว่าอ่อนโยนต่อสัตว์อ่อนโยนต่อคนแคระนี่ผมเข้าใจแต่พอบทที่จะต้องลุยจะต้องเจอกับกองทหารเจอกับแม่มดผมรู้สึกว่านางยังไปไม่สุด นางยังมันต้องแบบอ่ะมึงจะลุยมึงลุยเลยเฮียมึงทำอะไรมึงทำสุดทางไปเลยอย่างเงี้ยผมว่าดูเหมาะกับ character มากกว่าแต่ก็นั่นแหละโดยความที่เขาไปยึดโยงยึดติดกับคำว่าสโนไวท์ซึ่งจะต้องเป็นคนอ่อนโยนมั้งผมก็ เลยรู้สึกว่า มันเป็นสโนไวท์เวอร์ชันที่มันดูแบบ อะไรก็ไม่รู้ ทั้งเรื่องของสีผิว ทั้งเรื่องของ character ตัวละคร ทั้งเรื่องของอุปนิสัยใจคออ่ะผมยกตัวอย่างนิดนึง อย่างซีนที่จะต้องเผชิญหน้ากับแม่มดไอไม่ใช่แม่มดอ่ะราชินีในช่วงท้ายเรื่องเงี้ยผมรู้สึกว่าซีนไคลแม็กซ์ตรงเนี้ยเราสัมผัสได้ถึงความกลัวของสโนไวท์ในแววตาของเรเชลเซตเลอร์ผมไม่แน่ใจว่าน้องพยายามจะ improvise ออกมาเองหรือเปล่าว่ามีความกลัวนิดๆแต่ก็พร้อมจะสู้แต่ผมรู้สึกว่าซีนพวกเนี้ย มันไม่ควรจะเหลือความกลัวแล้วอะแบบหัวใจมึงต้องเด็ดเดี่ยวมากกว่านี้แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะครับที่ก่อนที่หนังจะออกนะกระแสแรงมากเลยว่าการที่เอาแม่เกากระดอดเนี่ยนะที่รับบทราชินีเนี่ยมาจับคู่มาประกบคู่ตัวร้ายตัวดีกับเรเชลเซตเลอร์ จะเป็นการฆ่าน้องเรเชลเปล่าๆเนี่ยผมว่า เชี่ยน้องเรเชลฆ่าไม่ลงว่ะไอสัตว์บอกเลยผมมองว่านะกลายเป็นว่าแม่เกากาดอทเนี่ยเรื่องนี้ดูเขาเล่นไม่ค่อยมีเสน่ห์สักเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่เล่นไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะผมรู้สึกว่านางไม่ได้มีแรงดึงไม่ได้มีแรงดึงดูดมากพอสำหรับการรับบทเป็นตัวร้ายอ่ะ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนด้วยว่ามันไม่ใช่แค่สโนไวท์แค่น้องเรเชลเซตเลอร์ที่ไม่เหมาะกับบทสโนไวท์นะเว้ยแต่ character ของเกากาดอทอ่ะนางจะเกาะติดอยู่กับตัวละครฝ่ายดีผู้เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าและพอการเอานางมารับบทตัวร้ายผมรู้สึกว่า นางไม่ได้มีความทรงเสน่ห์หรือทรงพลังมากพออาจจะรวมถึงบทของนางด้วยที่ผมมองว่าผมคิดเองนะเหมือนกับว่าทางผู้จัดทางโปรดิวเซอร์หรือแม้แต่ทางผู้กำกับอาจจะต้องพยายามกดบทของเจ๊เกากระดอดลงอ่ะเพื่อให้บทของสโนไวท์ดูเด่นขึ้นแต่ก็ไม่น่าใช่อยู่ดีถ้าเกิดมาคิดดีๆเพราะว่ามันจะมีหลายซีนที่มาประกบคู่กันอะระหว่างเกากาดอทกับสโนไวท์สายตาผมไม่ได้จับจ้องไปที่เกากาดอทเลยนะซึ่งเกากาดอทต้องพูดเลยว่าโหสวยแบบสวยเหี้ยวัวตายควายล้มอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้แต่ ผมจับจ้องแต่น้องเรเชลเซตเลอร์ว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหนังมันก็ต้องการส่งสโนไวท์อยู่แล้วเนาะสโนไวท์เป็นตัวเอกนี่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นไอ้เหี้ยต้องให้นางเอกเด่นกว่าตัวร้ายอยู่แล้วมีจุดหนึ่งที่ตอนผมดูในโรงนะฮะผมรู้สึกว่าผมติดแต่คนอื่นกลับชอบเว้ยผมสังเกตว่าหลายคนชอบตรงจุดนี้นะคือเรื่องของคนแคระทั้ง7คนแคระทั้ง7ที่หลายๆคนชอบเนี่ยผมถามเหตุผลส่วนใหญ่ก็เพราะว่าบอกว่าชอบเพราะว่าคนแคระ ยังเคารพต้นฉบับมันก็ไม่มีอะไรให้ woke อะเนาะแต่ว่าสิ่งที่ดีคือเขาเคารพต้นฉบับซึ่งถามผมถ้าผมเป็นแฟน SNOW WHITE ผมเป็นแฟนหนังสักเรื่องนึงผมก็อยากจะให้ เขามีการเคารพต้นฉบับในเรื่องของดีไซน์ตัวละครนะซึ่งผมมองว่าตรงจุดนี้มันก็ดีแต่ ผมกลับรู้สึกว่าการที่เราเห็นคนแคระ CGI อ่ะ มันดูลอยๆมันไม่เชิงลอยหรอกเว้ยต้องใช้คำว่ามันดูไม่ match อ่ะไม่ match กับสไตล์หนังอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่าสโนไวท์อ่ะหลงเข้าไปในป่าต้องห้ามป่าอาถรรพ์ที่อะไรเลยผมรู้สึกว่าเหมือนสโนไวท์หลุดไปอยู่ในโลกของการ์ตูนซะมากกว่าแล้ว ผมอ่ะไม่รู้สึกว่าผูกพันกับคนแคระทั้ง7คุณลองนึกดูนะครับว่าการที่ตัวละครสักตัวสักคู่หนึ่งหรือว่าหลายๆตัวจะผูกพันกันอ่ะคุณจะผูกพันกับอะไรมากกว่ากันระหว่างที่เป็นมนุษย์กับมนุษย์เป็นคนแคระที่เป็นคนจริงๆมาแสดงกับสโนไวท์เรเชลเซตเลอร์เนี่ยถ้าได้คุยกันได้เล่นกันอย่างเงี้ยสมมุตินะฮะกับคนแคระ CGI และเรเชลเซตเลอร์ที่เป็นมนุษย์จริงๆผมรู้สึกว่าความผูกพันมันต่างกันนะถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวละครที่เป็นมนุษย์จริงๆเป็นคนแคระจริงๆมาเล่นอ่ะเราจะได้เห็น swag การแสดงได้เห็นอากับกิริยาได้เห็น eye contact ของตัวละครที่สบตากัน ผมจะรู้สึกว่าผมจะผูกพันมากกว่าและผมจะรู้สึกว่าหนังจะมีเสน่ห์กว่าแต่เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าน้องเรเชลเซตเลอร์เหมือนกับ เล่นคนเดียวเรารู้แหละเขาเล่นคนเดียวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรา ไม่เชื่อเรายังผมรู้สึกไม่เชื่อว่าเรเชลเซตเลอร์กำลังเล่นกับคนแคระกำลัง ดูแลคนแคระจริงๆอ่ะผมไม่เชื่อผมรู้สึกเสียดายอ่ะผมเสียดายมากเพราะว่าคนแคระการออกแบบดีไซน์มันก็ดีแต่สุดท้ายแล้วผมเลือกที่จะให้เป็นคนแคระจริงๆอ่ะมาแสดงจะดีกว่าแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาคือตั้งแต่ต้นจนจบผมไม่ได้รู้สึกผูกพันกับคนแคระเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกอยากจะเอาใจช่วยอะไรอยากจะมีไอ้คนแคระตัวเขียวๆตามต้นฉบับมาแหละที่มันพูดไม่ได้แล้วตอนท้ายเรื่องมันพูดได้ซึ่งผมก็รู้สึก ก็ดีใจกับมึงด้วยแล้วกันที่มึงพูดได้แล้วอะแต่กูก็ไม่ได้รู้สึกรักมึงหรือว่าเอาใจช่วยมึงเลยเนี่ยนะถ้ามึงจะ woke นะไอ้เหี้ยมึง woke อย่างนี้ไปเลยก็ได้มึงเอาคนแคระจริงๆมันเล่นเนี่ยมันก็คือความเท่าเทียมของมึงแล้วอะไอ้เหี้ยแล้วนี่มึงเอาเหี้ยอะไรเอาคนแคระ CGI แต่มึงเอาคนหนังหีทั้ง7มาเล่นน่ะซึ่ง อะไรของมึงวะมึงโอ้โหไอ้ควายเอ้ย ที่สำคัญตรงนี้เว้ย นอกจากคนแคระทั้ง7ที่เป็น CGI อ่ะอย่างที่พูดไปอ่ะแม่งเอาคนจังไรทั้ง7เหี้ยคนตัวแทนแห่งความ woke ทั้ง7มาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งมีคนแค่มี7คนแล้วไอ้เหี้ยคน woke อีก7คนรวมเป็น14คน หนังแม่งดูเละเทะไปหมดเลยอ่ะ มึงโฟกัสเป็นจุดๆไปดิว่าไอ้ควยมึงเอาคนแคระก็คนแคระไปเลยมึงจะเอาคน woke มึงก็เอาคน woke ไปเลยก็ได้กลายเป็นกู คนแคระกูยังไม่ได้รู้สึกผูกพันเหี้ยอะไรเลยอ่ะไอ้คน woke 7คนนี่มาอีกแล้วอ่ะแล้วตอนที่แม่งมาอยู่ในฉากเดียวกันกูรู้สึกว่า เหี้ยอะไรวะแต่ตรงเนี้ยนะ ผมรู้สึกว่าผมคิดเองนะ ผมคิดว่าช่วงหนึ่งอ่ะไอกระแสคน Woke ทั้ง 7เนี่ยมันจะมีประเด็นใช่ไหมฮะมันจะมีประเด็นดราม่าแรงมากเลยว่าเฮ้ยไอสัตว์ทำไมมึงเอาคนเหี้ยนี่มา7คนแล้วคนแคระกูหายไปไหนวะ ตรงเนี้ยดิสนีย์อาจจะแม่งไม่ได้แล้วเว้ยงานนี้แม่งดราม่าแรงกูจนเกินกว่ากูจะต้านทานและกูต้องเอาคนแคระกลับมาทำยังไงคนแคระไปหานักแสดงจากไหนด้วยไอสัตว์เอา CGI แล้วกันแล้วไอ้คน Woke ทั้ง7ยังไงอ่ะไม่ได้ไอสัตว์มึงต้อง woke ดิไอ้เหี้ยมึงไม่ woke ไม่ได้มันไม่เท่าเทียมมึงต้องเอาเขามาเล่นด้วยเหรอดีสรุปแล้วยังไงดีไอ้นี่ก็7ไอ้นี่ก็7ช่างแม่งเอามารวมกันเป็น14คนไปเลย โอ้ ที่สำคัญนะผมรู้สึกว่าไอ้กลุ่มคน Woke ทั้ง17ไอ้17 17ที่อะไร7คนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญอ่ะอันนี้ไม่ได้อคตินะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ ไอ้เชี่ยมันออกมาแล้วมันดูเสลอเสลออ่ะโดยเฉพาะพระเอกอ่ะ ผมไม่ชอบเลยว่ะคือไอ้พระเอกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหัวหน้ากองโจรหัวหน้ากลุ่มคน Woke ทั้ง7เนี่ยใช่ไหมล่ะฮะทีเนี้ยมันจะมีหลายฉากที่พระเอกมันแสดงความเจ้าเล่ห์ตลอดเวลาแบบเฮ้ยแบบให้คนดูรู้ว่าฉันเจ้าเล่ห์นะเฮ้ย ไอ้เฮียมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะเดี๋ยวมึงก็แบบโหทำตัวเจ้าเล่ห์เดี๋ยวมึงก็กระชากสร้อยสโนไวท์แล้วก็ส่งคืนให้สโนไวท์กระชากอีกส่งคืนให้อีก แล้วอีสโนไวท์เฮียเนี่ยแม่งก็ตกหลุมรักพระเอกง่ายเหลือเกินมึงใจง่ายมากเลยอะโอเคครับผมเข้าใจว่าดิสนีย์นะมันก็จะมี moment ของLove at First Sight นะไอ้รักแรกพบอะไรพวกนี้อยู่แล้วซึ่งมันก็เป็นหนังจะว่ามันก็เหมือนการ์ตูนโลกสวยการ์ตูนโลกสวยนิดๆนะผมพูดเรียกไม่ถูกหรอกการ์ตูนตาหวานอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็เข้าใจได้ในบริบทของสมัยนั้นในบริบทของความที่เป็นการ์ตูนดิสนีย์การ์ตูนเจ้าหญิงดิสนีย์นะการ์ตูนหวานแหววพวกนี้แต่พอมันมาอยู่ในเวอร์ชัน live action ผมรู้สึกว่า มันดูง่ายมันคือเขาเป็นมนุษย์ด้วยควรที่จะให้มันมีอะไรที่มันยึดโยงกับความเป็นจริงยึดโยงกับความเป็นมนุษย์มากกว่านี้หน่อยอาจจะมี conflict อะไรเพิ่มเข้ามา แต่ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า กูถอนหายใจบ่อยมากเลยคลิปนี้คืองี้ รักแรกของมึงอ่ะรักแรกพบของมึงอ่ะเป็นโจรอ่ะโอเคถึงจะบอกว่ามึงเป็นโจรที่มันก็เหมือนกับเป็นถูกกดขี่มาก่อนจะเป็นชาวบ้านที่ต้องออกหนีออกนอกป่าคล้ายๆกับพวก พฤษภาธมิฬอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องหนีเป็นเหมือนกลุ่มคณะปฏิวัติประมาณอย่างนั้นนะฮะแต่ ผมรู้สึกว่าพฤติกรรมของพระเอกเนี่ยไอ้เหี้ย มันโจรดีๆเลยนะแล้วมันเป็นโจรติดเบียวด้วยอ่ะโอ้โหมีดีอย่างนึงอ่ะที่ทำให้สโนไวท์ตกหลุมรักมึงได้คือมึงหล่อมากแค่นั้นแหละจริงๆจะว่ามันไม่มี conflict หรือไม่มีปมปัญหาหรือที่สร้างความผูกพันให้กับคู่พระนางเลยก็ไม่เชิงมันก็มีแหละแต่มันเป็นอะไรที่ผมดูมันหวงเหวงหวงเหวงว่ะ มีซีนที่ไอกองทหารของพระราชินีมาไล่ฆ่าสโนไวท์ในป่าพวกพระเอกก็ช่วยกันปกป้องสโนไวท์ให้สโนไวท์หนีไปแล้วพระเอกก็เอาตัวเอื้อรับลูกธนูแทนสโนไวท์อย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมันก็ใส่มันนะแบบ ใส่มาเพื่อต้องใส่อ่ะเพื่อต้องใส่เพื่อกันคนถามว่าไอ้เหี้ยมันรักกันมันใจง่ายกันไปหรือเปล่าแต่ผมว่าจริงๆอ่ะนะพูดเลยนะมึงสองคนอ่ะปักธงกันหมดแล้วอีสโนไวท์มึงอ่ะไม่ต้องหาข้ออ้างมึงอ่ะปิ๊งไอ้โจรเหี้ยนี่อยู่แล้วไม่ต้องมาหาข้ออ้างอุ้ยเขาช่วยชีวิตฉันอะไรกูรู้โถมึงอ้างทั้งนั้นน่ะอีกฉากหนึ่งที่ควรจะเป็นฉากไคลแม็กซ์ด้วยนะเว้ยแต่แม่ง ผมรู้สึกแปลกๆไอฉากที่สโนไวท์อ่ะกินแอปเปิลแล้วก็ตุยนะครับคงอันนี้กูคงไม่ได้สปอยใช่ไหมฉากที่สโนไวท์กินแอปเปิลแล้วก็ตุยนะคนแคระทั้ง 7ก็อุ้มสโนไวท์ไปทำพิธีทรงพิธีศพเหี้ยอะไรแล้วไอ้โจรไอ้พระเอกเนี่ยก็กลับมาหาสโนไวท์พระเอกมันโดนจับตัวไปไงโดนพวกกลุ่มราชินีจับตัวไปแล้วหนีออกมาได้ก็มาหาสโนไวท์ที่ป่า เจอสโนไวท์นอนตุยอยู่ สิ่งที่พระเอกทำมันคือร้องไห้นิดแล้วก็เดินเข้าไปจูมพิษสโนไวท์จูผมว่าผมไม่ได้รู้สึก ถึงความผูกพันแต่แรก ผมรู้สึกว่า มึงแบบกูขอสักทีนึงวะอุ้ยเหี้ยได้โอกาสงามๆนี้มันจัดให้แจ่มๆเลยกูไม่อยากนึกภาพถ้าเกิดว่าไม่มีคนแคระอยู่ด้วยนั้นจะเป็นยังไงขอว่าถึงฉากแอคชั่นบ้างนะครับมีนะมีน้อยแต่มีนะฉากแอคชั่นในเรื่องนี้ก็จะเป็นฉากซีนของไอ้กลุ่มเหี้ยกลุ่ม Woke ทั้ง7กับพระเอกกันแหละ มันจะเป็นฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมองแล้วผมจั๊กจี้มาก คือในฉากเนี้ยไอ้โจรเนี่ยมันจะพยายามปกป้องสโนไวท์จากกลุ่มทหารของพระราชินีที่จะมาตามฆ่านะครับเนี่ยมันก็ทำทีเป็นยอมแพ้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 แล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะแล้วก็ ให้สโนไวท์หนีไป ทีแรกอะผมคิดว่าเอ้ยไอ้โจรพวกเนี้ยมันต้องมีแผนอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะมีกับดักซุ่มอยู่อาจจะเป็นแบบแหมแบบ ให้มันดู cliché หน่อยก็อย่างแบบเป็นแหตะข่ายที่ดึงขึ้นมาจับคนร้ายแล้วก็มีหลุมพรางอะไรก็ว่ากันไป สรุปไม่ใช่ยืนอย่างนี้ยอมแพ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 ้แล้วยอมแพ้แล้วรู้ว่าสโนไวท์อยู่ไหมอยู่ไหนกูยอมแพ้แล้ว เฮ้แล้วก็ลุยเข้าไปเลยเอ้าไอ้เหี้ย มึงไม่ได้มีแผนส้นตีนอะไรเลยเหรอแล้วฉากที่มันลุยอ่ะคุณคิดดูดิ บางคนมีแค่หนังสติ๊กอ่ะแต่มึงสู้กับทหารที่มีทั้งดาบทั้งโล่ทั้งธนูอ่ะผมดูแล้วมันโอ้ มันตลกมากอ่ะมันเหมือนกับ เด็กเล่นสู้เด็กเล่นต่อสู้กันอ่ะเด็กเล่นฟันดาบกันอย่างนั้นเลยอ่ะอะไรวะกูก็งงชิบเหงเลยฉากเนี้ยจริงๆผมว่ามันทำให้ดีกว่านี้ได้นะเว้ยอย่างมึงสร้างกับดงกับดักอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่เปลืองทุนมากหรอกมั้งหรือไม่งั้นก็มึงหนีไปกับสโนไวท์เลยก็ได้หรือมึงยอมถูกจับไปเลยก็ได้ยังดูดีกว่านี่มึงไม่ต้องสู้หรอกมึงสู้เหมือนกับ กูเป็นทหารกูก็ฆ่าพวกมึงไม่ลงอ่ะไอ้เหี้ยมึงวิ่งเข้ามาหากูแต่มึงถือหนังสติ๊กอ่ะมีอีกเรื่องนึงที่ผม ผมใช้คำว่าผมไม่โอเคผมไม่ชอบแต่ว่าหลายๆคนชอบแล้วก็น่าจะเป็นจุดดีของหนังนั่นแหละแต่ผมยังติดอยู่ก็คือเรื่องของเพลงเรื่องของเพลงที่เขาร้องกันนั่นแหละครับในแต่ละฉากอ่ะคือผมเข้าใจว่าดิสนีย์แต่ในแต่ไรแล้วยิ่งพวกเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยมันก็เป็นหนังกึ่งกึ่ง musical สำหรับเรื่องนี้เป็น musical ที่แทบจะเรียกว่าโอ้โหเป็นแกนหลักของเรื่องได้นะเพลงแม่งมีอยู่เป็น10เพลงเลยมั้งผมรู้สึกติดนิดนึงว่า โอเคเพลงเพราะไม่เถียงเพลงเพราะไม่เถียงคนพากย์น้องโมมิลดาร้องเพราะมากไม่เถียง แต่สิ่งที่ผมติดเวลาร้องเพลงอ่ะผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ร้องอ่ะเหมือนกับมันเหมือนกับเป็นจุดพักของหนังอ่ะพักแล้วก็ร้องเพลงพักแล้วก็ร้องเพลงซึ่งหนังไม่ได้มีการเนื้อเรื่องของหนังไม่เดินเว้ยหนังอ่ะมีความยาวประมาณ1ชั่วโมงครึ่งพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกินนั้นไม่มากไม่น่าจะมากไปกว่านั้นเท่าไหร่ แต่ถ้าตัดเพลงออกไปอ่ะผมว่าหนังจะเหลือแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะหนังสั้นมากเข้าใจว่าบทสโนไวท์มันก็ไม่มีอะไรมากกว่าแล้วแต่ว่า มันควรที่จะดูมีอะไรมากกว่านี้ไหมอาจจะเติมแต่งอาจจะดัดแปลงอะไรให้มันดูดีขึ้น แต่เพลงอ่ะในจุดของเพลงอ่ะครับผมต้องเทียบอย่างนี้ก่อนคุณเคยดูหนัง Sweeney Todd กันไหมเป็นหนังคนละช่องกับ Snow White นะฮะ Sweeney Todd จะเป็นหนังออกไปทาง horror drama horror drama thriller ประมาณอย่างนั้นแต่ Sweeney Todd ในช่วงในแทบจะทุกเพลงที่เขาร้องเขาเล่นกันเองกับนักแสดงร้องกันเองเนี่ย เนื้อเรื่องมันจะเดินไปตลอด ฉากซีนฆ่าของ Sweeney Todd ก็จะร้องเพลงไปฆ่าไปเพื่อให้เราเห็นว่า Sweeney Todd ฆ่าคนแล้วก็เอาคนไปทำพาย ฉากโกนหนวดฉากอะไรก็ตามแต่ฉากเดินทางของ Sweeney Todd เดินทางจากเรือมาที่เกาะกลับบ้านเราจะเห็น Sweeney Todd เดินเรือเพื่อมาลงที่ฝั่งแล้วก็กลับบ้านอ่ะแล้วเราก็จะเห็น ฉากพูดต่อไปที่ไม่ใช่ฉากเพลงผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่กับสโนไวท์อ่ะมึงโดนแม่มดด่ามึงโดนแม่เลี้ยงใจร้ายด่าอยู่ดีแล้วแม่มดแม่เลี้ยงใจร้ายไล่มึงไปล้างจานไปทำเหี้ยงานทำงานบ้านมึงหยุดพักแล้วมึงก็ร้องเพลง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 เสร็จมึงค่อยไปทำงานบ้านอ่ะมึงกำลังจะตายกำลังจะตุยอยู่แล้วมึงก็ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงเสร็จแล้วมึงก็ค่อยหนีคนร้ายคือที่ผมจะสื่อก็คือซีน musical ที่มึงจะต้องร้องเพลงอะนะมันต้องเป็นซีนที่ถูกจังหวะจะโคนโอเคเพลงมึงเพราะจริงแต่มึงเข้ามาไม่ถูกจังหวะ จังหวะบางจังหวะเนี่ยกูกำลังลุ้นให้หนังมันไหลให้หนังมันไหลแต่มึงก็พักร้องเพลงมึงไม่ร้องไปด้วยแล้วเนื้อเรื่องดำเนินไปด้วยอย่างเงี้ยกูโอเคแต่เนี่ยคือมึงพักเพื่อร้องเพลงอ่ะแล้วค่อยดำเนินเนื้อเรื่องต่อไอตอนแรกผมก็ว่าเพลงมันก็เพราะดีอยู่แต่พอไปไปมาเฮ้ยแบบพอมันจะมีจังหวะมันจะ <laughs> มันเหมือน foreshadow นะเป็นเค้าลางมาก่อนเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวมึงจะร้องเพลงแล้วทุกครั้งที่เวลาตัวละครมันจะพูดแบบคำสองคำฉันอะนะ จะไป ทำงานที่ฉันรัก นะในบริษัทที่ฉันอยู่เฮียเฮียอะไรของมันประมาณอย่างนั้นแหละไอ้สัตว์มันเลยกลายว่าทุกครั้งที่มันเหมือนกับ ไอ้เฮียมึงจะร้องเพลงเหรอไอ้สัตว์มึงอย่าเพิ่งร้องมึงอย่าเพิ่งร้องอย่าไอ้ควยเอ้ยมึงร้องเพลงอีกแล้วไอ้เฮียเอ้ยหนังก็ไม่เดินสักทีอ่ะมึงก็อยู่มึงก็ร้องอยู่อย่างนั้นน่ะไอ้เฮียกูต้องมาลุ้นตลอดเลยว่ามึงจะร้องเพลงไหมมึงจะร้องเพลงไหมมึงอย่าเพิ่งร้องนะมึงอย่าเพิ่งร้องเพลงนะมึงอย่าเพิ่งร้องไอ้เฮียไม่งั้นเรื่องไม่เดินมีซีนร้องเพลงที่ผมโอเคก็ จะเป็นซีนที่กากระดอดแปลงร่างเป็นแม่มดนะแปลงร่างเป็นคุณยายที่กำลังเอาแอปเปิลไอ้กำลังปลุกเสกแอปเปิลอาบยาพิษเฮียอะไรนะอันนั้นผมว่าผมโอเคผมว่าซีนนั้นน่ะเนื้อเรื่องมันเดินมันยังเดินอยู่รวมถึงซีนที่พระเอกกับสโนไวท์เกี้ยวพาราสีกันถึงมันจะออกดูเหมือนกับพวกหนังแขกอินเดียสมัยก่อนที่ปีนข้ามเขา 3-4 ลูกหน่อยนะแต่โอเคผมว่ามันก็ดูเป็นซีนที่น่ารักดีถึงจะดูจักจี้ไปหน่อยสำหรับผมนะเพราะผมก็ไม่ได้สายคิคุอาโนเนะอะไรเท่าไหร่นอกนั้นผมรู้สึกว่าแทบจะไม่มีซีนไหนเลยมั้งที่หนังมันเดินอ่ะ มันเป็นซีนที่พักเพื่อร้องเพลงตลอดกับอีกซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ติดนะติดคือมันเป็นซีนที่เนื้อเรื่องเดินนะแต่ผมติดคือซีนสุดท้ายที่สโนไวท์อ่ะเดินบุกเดี่ยวกลับมาที่ปราสาท แล้วประชาชนก็รวมตัวกันแล้วก็เดินตามสโนไวท์อ่ะแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันอ่ะผมรู้สึกว่า เอ้ย ซีนเนี้ยปล่อยให้มันนิ่งๆไปดีกว่ามันดูสร้าง Impact มันดูแบบสโนไวท์จะดูเปล่งบารมีมากกว่านี้แต่นี่ผมพอมันร้องเพลงปุ๊บมันดูแบบมันแอบตัดอารมณ์ไปนิดนึงซึ่ง ผมไม่ได้มองว่าตัวนี้ผมติดอะไรมากมายเท่าไหร่นะแต่ซีนที่ผมจะติดจริงๆอะครับเป็นซีนไคลแม็กซ์ซีนจบเรื่องจริงๆเลยอะที่สโนไวท์ไปหยุดหน้าปราสาทแล้วก็พระราชินีสั่งให้ทหารองครักษ์อะไปฆ่าสโนไวท์ซะถือกริชไปแทงสโนไวท์ซะ แล้วสโนไวท์ก็ถูกจับตัวใช่ไหมถูกล็อกแขนไว้แล้วสโนไวท์บอกว่านะอเล็กสมมติมันชื่ออเล็กนะอเล็ก ฉันจำเธอได้นะเธอน่ะเคยเป็นของเจ้าของสวนอยู่แต่ก่อนน่ะเธอมีจิตใจเมตตามากจะคอยแบ่งปันของกินให้คนอื่นตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย คือ แล้วไงอ่ะ มันพูดประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไล่พูดทีละคนว่าฉันจำคนนู้นได้คนนี้ได้ทหารองครักษ์เนี่ยเคยทำคือมันเคยเป็นชาวบ้านมาก่อนไงทหารองครักษ์เนี่ยเคยเป็นชาวบ้านมาก่อนเคยทำงานอย่างนี้เคยเป็นคนมีจิตใจเมตตามาก่อนอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย อาจจะด้วยการแสดงของน้องเรเชลเซตเลอร์ด้วยซึ่งโอเคน้องแสดงดีมาตลอดแต่ตรงเนี้ยมันดูไม่เปล่งพลัง ผมเข้าใจว่า ทางในบทของน้องต้องการให้น้องเปล่งความเมตตาแต่ น้องเปล่งแต่ความเมตตาน้องไม่ได้เปล่งบารมีออกมาผมรู้สึกเป็นซีนที่ไม่มี Impact บวกกับแค่พูดแค่เนี้ย ก็ทำให้คนกลับตัวกลับใจได้เหรอให้คนแบบเปลี่ยนจากบ้าอำนาจเปลี่ยนจากอยู่ฝ่ายอำนาจกลับมาอยู่ฝ่ายประชาชนได้เหรอผมรู้สึกว่ามันติดน้ำเน่าไปหน่อยถ้าถามว่าเป็นผมนะฮะในฐานะคนดูไม่ได้คนทำงานเบื้องหลังอะไรนะผมเป็นคนดูธรรมดาคนหนึ่ง ผมรู้สึกว่าไม่ต้องให้น้องเรเชลเปล่งความเมตตามาขนาดนั้นก็ได้ให้น้องเปล่งผมว่าน้องทำได้อยู่แล้วเปล่งสายตาที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อประชาชนออกมาแล้วอาจจะพูดไปอาจจะพูด dialogue เดิมแต่ mood tone น้ำเสียงอารมณ์ที่สื่อออกมาอาจจะทรงพลังมากกว่านี้ ผมว่ามันจะดูสวยกว่านี้ บทที่ออกมาการแสดงที่ออกมารวมถึงenvironment ต่างๆอ่ะมันจะดูโอเคกว่านี้ดูทรงพลังใช้คำนี้ดีกว่าไหนๆมันก็ซีนสุดท้ายแล้วว่าเรื่องความอ่อนโยนวางไว้ก่อนเอาความทรงพลังเข้ามาก่อน ที่สำคัญฉากตายแม่มดผมรู้สึก อะไรวะแต่เนี่ยผมถามหน่อยสิผมถามหน่อยตอนนั้นผมดูแล้วผมมึนๆไม่รู้กูมึนอะไรเหมือนกันแม่มดตายเพราะอะไรวะทุบกระจกวิเศษแล้วก็ตุยเหรอโดนคำสาปของกระจกวิเศษเหรอฮะผมไม่รู้หรือว่าด้วย ของเข้าตัวแบบครูพนอเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริงอันนี้ผมถามคนที่ดูจบแล้วหน่อยผมรู้สึกว่า ผมเหมือนกับตอนอยู่ในโรงไม่รู้ผม เป็นอะไรขึ้นมา <laughs> มันเหมือนช็อตอะเหมือนกับช็อตมันทั้งเรื่องแล้วมันช็อตเอาจริงๆนะซีนสุดท้ายซีนนี้แต่ที่แน่เลยอะซีนที่เกากระดอดตุยอะผมก็รู้สึกว่าว้ายตุยแล้วเหรอ มาดูแบบก่อยๆจืดๆอะโอ้มาคิดดูแล้วเนาะเรื่อง Snow White เนี่ยแก่นเรื่องบทเรื่องพล็อตเรื่องเนี่ย ผมว่าจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็เล่าสั้นๆง่ายๆเจ้าหญิงคนหนึ่งอาภัพถูกไล่ออกถูกหนีถูกไล่ฆ่าไปในป่าแล้วก็ไปเจอกับคนแคระคนแคระคอยช่วยเหลือไว้สุดท้ายแม่มดมาตามล่าเอาแอปเปิลให้กินแอปเปิลอาบยาพิษแล้วก็ตุยเสร็จเจ้าชายมาเจอแล้วก็จุมพิษเสร็จแอปเปิลก็หลุดออกจากปากก็แต่งงานอยู่กินกับเจ้าชายอย่างมีความสุขจบแค่นี้มีแค่นี้จริงๆบทมันไม่ได้มีอะไรมากเนื้อเรื่องเนื้อหาไม่ได้มีอะไรมากพล็อตเรื่องไม่ได้มีอะไรมากแต่ ผมว่า มันควรจะทำได้ดีกว่านี้ควรจะมีการ adapt ที่ดีกว่านี้ดีกว่ามาทำเหี้ยอะไร woke ๆอย่างใส่ไอ้เจ็ดเหี้ยหนังหีทั้งเจ็ดอะไรออกมาน่ะโอเคผมซื้อนะผมซื้อการที่มีแบบกลุ่มผู้ต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูโอเคมัน ก็เป็นการเล่นกับ การเมืองในยุคสมัยใหม่ได้ดูน่ารักดีได้ดูดีแหละเพียงแต่ว่า มัน ต้อง woke ด้วยเหรอไอ้กลุ่มปฏิวัติเหี้ยอะไรพวกนี้มันต้อง woke ด้วยเหรอวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะครับผมหักหลายคะแนนอยู่เหมือนกันนะผมหักเรื่องของคนแคระที่ใช้ CGI ซึ่งมันทำให้ ใช้คำผมคนเดียวผมไม่รู้สึกผูกพันกับคนแคระและไม่ได้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนแคระกับสโนไวท์หักตัวเอกหักพวกกลุ่ม7จังไรทั้ง7นั่นแหละที่ woke ไม่เข้าท่าแล้วบทเขาก็มีน้อยอ่ะเหี้ยเหมือนเอาเขามาฆ่าเหมือนกันนะถ้าเกิด เอาจริงอ่ะ รวมถึงหักเรื่องของเพลงเพลงอ่ะเนื้อเพลงไอ้เพลงที่มันร้องอ่ะมันเป็นการพักเพื่อร้องเพลงมันไม่ได้เป็นการร้องเพลงแล้วให้เนื้อเรื่องมันไหลต่อไม่ใช่มันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องมันไม่ได้เดินขณะที่เขากำลังร้องเพลงกันอยู่ ผมรู้สึกผมไม่โอเคผมรู้สึกว่าเหมือนกับกูต้องเหนื่อยมาฟังเพลงเหมือนกับมันเป็นการคั่นโฆษณาให้กูอ่ะให้กูฟัง ได้รับฟังเพลงก่อนนะกูติดอ่างจังเลยวันนี้ว่าเกี่ยวเลยนี่ โดยรวมน่ะมีอะไรที่กูต้องหักอีกไหมกาวกระดอดก็หักไม่ลงว่ะ บทเขาไม่เขาผมว่าเขาไม่ได้ผิดแต่ว่า บทไม่ได้ส่งซะมากกว่า costume คนบอกว่าไม่ดีเหรอผมว่าผมโอเคนะหลายจุดผมโอเคเว้ยแต่ผมรู้สึกว่า องค์รวมทั้งหมดน่ะมันกลายเป็นน่าเบื่อโดยเฉพาะทั้งเรื่องเพลงเรื่องของไอตัว7 Woke เรื่องการแสดงของพระเอกที่มันดูจักจี้ รวมถึงเนื้อเรื่องที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหนื่อยๆเรื่อยๆมากเรื่อยเปื่อยผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไว้ที่ 3.5 คะแนนครับผม จะว่าแย่ไหมนะ 3.5 คะแนนผมไม่เรียกว่าเหี้ยแล้วกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ มึงเอาเวลาไปดูเรื่องอื่นก็ได้ดีกว่ามึงจะดูได้ไม่เป็นไรมึงลองดูไปแล้วก็มาดูว่าเป็นยังไงแต่ถ้าใครยังไม่ดูเรื่องอื่นเรื่องอื่นอาจจะคุ้มตังกว่าแต่รู้ไหมครับว่า 3.5 คะแนนที่ผมให้ไปน่ะ 1.5 คะแนนน่ะผมให้น้องเรเชลเซตเลอร์นะ ผมรู้สึกว่าโอเคโห น้องมึงเล่นดีมากอ่ะ มึงทรงเสน่ห์มากๆอ่ะสำหรับเจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะแต่มึง ไม่อยากจะด่าน้องว่าเหี้ยว่ะต้องบอกว่าดิสนีย์มึงคิดส้นตีนอะไรวะที่มึงเอาเด็กมากความสามารถอย่างเรเชลเซตเลอร์เนี่ยมันเล่นเป็นสโนไวท์ซึ่งมันไม่ใช่ character ของน้องอ่ะ มันไม่ใช่ character ที่ ต้องเอามันเล่นเป็นสโนไวท์ไอ้เหี้ยโอเคครับนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของความรู้สึกหลังดูสโนไวท์นะฮะสโนไวท์เฉยๆด้วยไม่ใช่สโนไวท์กับคนแคระทั้ง 7 ด้วย ใครคิดเห็นยังไงก็มาเม้นคุยกันพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะไปเจอกันต่อใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบถูกใจใช้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมรบกวนนะฮะถ้าดูคลิปผมอย่าข้ามโฆษณานะครับเป็นรายได้เดียวในการทำคลิปของผมณขณะนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ